สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไข่ตุ๋นกุ้งมะนาวกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้ง น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำตาล พริก กระเทียม น้ำเปล่า มะนาว แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาตีไข่กันก่อนนะคะ เราก็จะใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะ นี่นะคะ พอตีเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเท่ากับไข่ไก่เลยนะคะ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ พอตีเข้ากันเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำไข่ไก่ของเราไปตุ๋นกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำไข่ของเรามานึ่งกันนะคะ แล้วเราก็จะตั้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไข่ตุ๋นของเราออกนะคะ แล้วเราก็จะไปลวกกุ้งกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะต้มน้ำไว้นะคะ แล้วเราก็จะนำกุ้งของเรามาลวกเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะปิดไฟเลยค่ะ เราจะลวกไม่นานนะคะ แล้วเราก็จะตักกุ้งออกกันค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการยำกุ้งของเรากันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ กระเทียมค่ะ พริกค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ทีนี้เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่เราก็ชิมนะคะ ว่าเราต้องการรสประมาณไหน เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะไปจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พร้อมทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ